อืม
คือผมมีร้านเป็นของตัวเองเนี่ยในการแข่งขันเนี่ยผมจะพยายามพัฒนาตัวเองมาตลอดเพื่อเก็บประสบการณ์ในเรื่องของการขับขี่
ครับ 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 ครับ
ในเรื่องของเอ่อการเซ็ตรถเนาะแล้วก็เรื่องแรงม้าต่างๆครับผมเลยจึงทำให้ตรงนั้นอะมาถึงในจุดจุดนี้ได้เพื่อพัฒนาร้านของตัวเองด้วยพอเราเริ่มมีโปรไฟล์ตัวเราเองแล้วเนี่ย
ครับ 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 โอ้ ครับ
หลายๆคนเขาก็เลยเออแบบเฮ้ยมึงมาขับให้หน่อยอะไรเงี้ยครับช่วงนั้นสิ่งที่ยากอีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะเป็นคันรถแข่งปัจจุบันเนี่ยแหละครับ
ครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ The Drivers Talk นะครับครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับและตอนนี้นะฮะผมมาอยู่ที่ SQUAD ServiceCenter นะครับวันนี้เราจะพามาพบกับเจ้าของอู่ Squad นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในนักแข่งในรายการ PTRS สองพันยี่สิบสี่ นะครับในรุ่นของ SIAM ECO นะครับและเดี๋ยวเราไปพบกับพี่ปั๊บกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับพี่ปั๊บ Squad แล้วนะครับ
สวัสดีครับผมปั๊บ Squad นะครับหรือปั๊บรภัทกรวงศ์ศิริครับผม
ทุกคนก็น่าจะคุ้นชื่อพี่ปั๊บอยู่แล้วในวงการรถซิ่งนะครับแต่วันนี้นะฮะเราจะมาคุยประวัติของพี่ปั๊บกันดีกว่าว่าความเป็นมาของพี่ปั๊บเนี่ยในวงการรถซิ่งจนจบถึงทุกวันนี้ในวงการมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันเป็นมายังไงครับพี่
ครับ ต้องบอกว่าเป็นเด็กที่หลงรักสี่ล้อแล้วก็วงการมอเตอร์สปอร์ตมาตลอดคือปั๊บเองเป็นคนนครสวรรค์ครับแล้วก็คุณพ่อทำเกี่ยวกับรถดีเซลแล้วผมจะคลุกคลีอยู่กับรถอย่างเงี้ยมาตลอดตั้งแต่เด็กๆอยู่ช่วงช่วงจังหวะหนึ่งที่
ครับ
คุณแม่ให้รถมาหนึ่งคันตอนตอนมสองต่างจังหวัดไง
ครับ อะไรนะขับรถไปโรงเรียนตอนมสอง
มันต่างจังหวัดไง
อ๋อโอเคได้
มันต่างจังหวัดมันไม่ใช่กรุงเทพช่วงนั้นก็เราก็เริ่มลึกขึ้น
อืม
นะครับก็ศึกษามากขึ้นเริ่มจากเล่นรถเล็กก่อนนะครับตอนนั้นเด็กๆก็มีสู่แชมป์ก่อนเลยครับมัธยมปลายครับผมก็ได้ขายรถทิ้งไปเพราะว่าต้องไปอยู่เมืองนอกไปอยู่นิวซีแลนด์มาสามปีเรียน
ครับ
high school จบจากนู่นแล้วก็กลับมาอยู่ไทยระหว่างช่วงที่อยู่เมืองนอกไปไปกลับๆไทยเนี่ยครับก็มีรถที่รถของคุณพ่อครับผมเป็น
อ๋อ
ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม แวนช่วงนั้นยุค J เอารถพ่อแอบไปวาง J กลับมาก็ได้อยู่มหาลัยครับก็ที่มอรังสิตเล่นรถหนักขึ้นหนักขึ้นครับผมพอเราได้แต่งรถมาตลอดปีสองปีสามครับผมเองได้ทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาชื่อ Miracle Crossbar เกี่ยวเนื่องกับว่าผมเองรู้สึกว่าอยากใส่ค้ำโช้คแล้วช่วงยุคนั้นนะค้ำโช้คมันเยอะไปหมดเลยครับแต่ว่าเราอยากได้เป็นความเป็นสไตล์ของตัวเราเองเราก็เลยทำเป็น
อืม อืม
crossbar ขึ้นมาเป็นตัว X ก็เลยพูดกันเป็นติดหูติดปากเลยว่า
ครับ
X bar
X bar อ่า
X bar
อันนี้คือที่มาของ X bar เลยใช่ไหมเนี่ย
ที่มาของ X bar คือปั๊บเจ้าแรกในประเทศไทยปั๊บก็จะอยู่มอรังสิตปั๊บเลยจะตั้งชื่อร้านว่า
ครับ
X bar รังสิตก็ทำที่รังสิตอยู่ช่วงหนึ่งประมาณสักสามปีครับเรียนจบพอดีเราก็ทำ
ครับ
X bar มาเรื่อยๆครับ ได้ประมาณสักเจ็ดปีอยู่ตรงนั้นผมก็หยุดตัวไป เพราะมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วก็คนก๊อปเยอะด้วยช่วงจังหวะหนึ่งที่ผมได้ไปทำงาน
อืม ครับ
ประจำอยู่กับพี่โอ๊คโอ๊คคลับอยู่กับพี่โอ๊คมาสามปีครับผมก็ได้อะไรหลายๆอย่างครับนะครับก็เลยออกจากพี่โอ๊คมาเปิดร้านของตัวเองซึ่งอยู่ในปั๊มคาวเทคแถวรามอินทรากมหก
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
ห้องแถวเล็กๆห้องหนึ่งครับเป็นเป็นห้องแล้วก็เราเอารถคันหนึ่ง
อืม
เข้าไปจอดทำ service ในห้องแอร์
ครับ
แล้ว feeling แม่งแบบอเมริกาจ๋าๆเลย
อ่า
คือเราเสพเสพค่อนข้างหนักอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างงี้ดูในเรื่องของอ่า
อ่าเข้าใจ อืมครับ
YouTube บ่อยอะไรเงี้ยผมเป็นคนชื่นชอบ
ครับ
Honda
ครับ
เป็นเรื่องส่วนตัวตั้งแต่เด็กคุณแม่ไม่ยอมซื้อสามประตูให้
ครับ
เขามองว่าเอ้ยไอซีวิกรุ่นเนี้ยมันคือหลังคากระดาษในยุคของเขา แม่เขาก็เลยซื้อ e-car มาให้คันหนึ่งผมก็ทำ Evo แต่ว่าคือเราก็แบบฝังใจมาตลอดว่าเราเอออยากทำอย่างเงี้ย ยู เอส ดี เอ็ม มาแม่ไม่เข้าใจหรอกนึกออกไหมผมก็เลยขาย
<laughs>
Evo ทิ้งเลย ผมก็ซื้อสามประตูด้วยตัวผมเอง คือผมเล่นมันทุกอย่างเลยนะฮะประมาณช่วงหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็ทำคันนั้นเป็นรถแข่งด้วย
อันนั้นก็คือที่มาของรถแข่งคันแรก
ถูกต้อง
ในการวิ่งแข่ง circuit ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับจริงทุกวันนี้ยังอยู่เลยครับ
ครับ โอ้ครับพี่
ใช่ใช่คันนั้นมันเป็นทุกอย่างที่เราเล่นมาหมดเลย
แล้ววันหนึ่งที่พี่ปั๊บซิ่งอยู่บนถนนเนี่ยหรือว่าเอาง่ายๆว่าเราแต่งรถแล้วกันแน่นอนที่สุดว่ามันก็อาจจะต้องมีวิ่งเล่นบ้างกับเพื่อนๆนะฮะพี่ปั๊บว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงแล้วพี่ปั๊บชื่นชอบอะไรในการแข่ง
ครับ ครับ ใช่ครับ
circuit ในวันนั้นจนมาถึงวันนี้ครับ
ถ้าจากใจเลยนะครับคือเราเห็นประสบการณ์หลาย
ครับ
ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพื่อนนะครับที่วิ่งบนท้องถนนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุสูญเสียกันไป
ครับ ครับ
มันก็ค่อนข้างที่จะหลายคันหลายคนในมุมนั้นสนุกครับ
อืม ครับ
เราก็คงไม่ได้คิดถึงเรื่องพวกนี้หรอกแต่พอในจุดจุดหนึ่งที่เราอยาก
ครับ
beyond ขึ้นมาแล้ว
เข้าใจครับ
มาอยู่ในจุดที่เออเฮ้ยอยากไปวิ่งในสนามอ่ะเราจะทำยังไงให้เราไปวิ่งสนามได้บ้าง
ครับ ครับ
เราก็ติดสอยห้อยตามรุ่นพี่ก่อน เริ่มจาก gymkhana ก่อนนะ ไปแข่ง gymkhana แล้วก็ไปพีระเซอร์กิตพอมีงาน car club
ครับ
เราก็ไปลองแข่งดู
อะไรที่ทำให้พี่ยังเสียเงินและแข่งมาต่อจนถึงวันนี้ดีกว่า
ติดใจทุกอย่างมันต้องใช้สมองหนึ่งละสองคือก็ต้องมีมีส่วนหนึ่งก็ต้องใช้เงินนั่นแหละเนาะคือผมมีร้านเป็นของตัวเองเนี่ยในการแข่งขันเนี่ยผมจะพยายามพัฒนาตัวเองมาตลอดเพื่อเก็บประสบการณ์ในเรื่องของการขับขี่
ครับ อืม ครับ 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 ครับ
ในเรื่องของเอ่อการเซ็ตรถเนาะแล้วก็เรื่องแรงม้าต่างๆครับผมเลยจึงทำให้ตรงนั้นอะมาถึงในจุดจุดนี้ได้เพื่อพัฒนาร้านของตัวเองด้วย
ครับ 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 อ๋อที่ผ่านการแข่งขันรุ่นการแข่งขันในรถแบบไหนมาแล้วบ้างครับพี่
ถ้าการแข่งขันเริ่มจากมอไซค์ก่อนครับก็ไปแข่งตรงนั้นอยู่ประมาณสักปีเดียวครับปีเดียวแล้วก็มีรถคันสามประตูเนี้ยก็เริ่มแข่งเลยตั้งแต่ช่วงนั้นก็มีแข่งสามประตูครับมีแข่งคูเป้ครับ Honda มาแทบทุกรุ่นเลยครับช่วงยุคหนึ่งประมาณสี่ปีห้าปีที่แล้วแข่งกระบะเฮียหยินการันตีให้ผมไปขับคัน
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ดี เอ็กซ์ ให้พอเราเริ่มมีโปรไฟล์ตัวเราเองแล้วเนี่ย
ครับ
หลายๆคนเขาก็เลยเออแบบเฮ้ยมึงมาขับให้หน่อยอะไรเงี้ยครับช่วงนั้นสิ่งที่ยากอีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะเป็นคันรถแข่งปัจจุบันเนี่ยแหละครับ
ครับ อ๋อ Brio ทุกวันนี้
Brio ใช่ครับ
หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยรุ่น Eco อาจจะขับง่ายแล้วจริงๆมันไม่ง่ายนะ
ไม่หมู
คือจะขับให้เร็วเนี่ยมันยากนะใช่ไหมฮะ
<laughs> ยากจริงๆยากจริงๆครับ
รายละเอียดมันเยอะเนาะพี่เนาะแบบ
ใช่ใช่
นิดเดียวก็คือหายไปละจุดหนึ่งวิจุดหนึ่งวิรวมมันกี่โค้งรอบหนึ่งหายเป็นวิถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าแน่นอนที่สุดว่ามันต้องมีการฝึกซ้อมพี่ใช้วิธีการไหนในการฝึกซ้อมตัวเอง
ครับ ส่วนหนึ่งร่างกายคือผมเองก็มีออกกำลังกายบ้าง
อืมครับ
ไม่ได้บ่อยแต่บ้าง
<laughs> โอเค
<laughs> เสร็จปุ๊บผมเองก็เป็นคนอชอบกลับมาทบทวนตัวเองครับในการแข่งขันของตัวเอง
ครับ ครับอืม
ครับผม simulator อาจจะเป็นส่วนน้อยที่สุดสำหรับตัวผมเองที่จะซ้อม
ครับ ครับอืม
นะครับเพราะว่าส่วนตัวบ๊อบเองไม่ได้อินกับ simulator มากแต่ว่าเวลาเราได้ รู้สึกว่าเออเฮ้ยเดี๋ยวใกล้ถึงงานวันงานเงี้ย
ครับ
เราจะไปซ้อมก่อนวันงานที่จะเป็น track day ก่อน
อ๋อเป็น track day ครับ
ใช่ครับในวันนั้นน่ะผมจะจริงจังที่สุดไม่ว่าจะเป็นรถ segment ไหนก็ตามผมจะเก็บ Data ของแต่ละสนามมาทั้งหมด
ครับ
ครับผมแล้วก็เอากลับมาทำเป็นการบ้านครับผม
ผมย้อนกลับมาเรื่องเกี่ยวกับ Squad ดีกว่าผมอยากรู้แล้วว่าไอ้คำนี้มันมาได้ยังไง
ครับผม ช่วงนั้นเล่นสามประตูเทอร์โบ
ครับ
ครับผมผมเองก็เลยคิดอยู่ว่าเอ๊ะผมจะตั้งชื่อร้านว่าอะไรดีจังหวะดีครับวันนั้นนั่งดูหนังอยู่มีหนังเรื่อง
ครับ
Suicide Squad เสร็จปุ๊บผมก็เลยดูจากโลโก้เฮ้ยมันน่าเอาเทอร์โบเข้าไปอยู่ตรงแทนตัว Q อะ
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยผมก็เลยเฮ้ย Squad เนี่ยแหละแต่ตอนแรกก็เราก็แอบคิดนะชื่อแม่งไม่ mass เลยว่ะคนจะจำมั้วะจะพูดถูกไหมทุกวันนี้ก็ยังไม่ถูกอยู่ดีสแครบ้างสแควตอะไรต่ออะไรก็แบบค่อนข้างที่จะเยอะอะผมก็แต่ผมก็เฉยๆเรามีจุดยืนของเราอะตัวตนของเราคืออย่างเงี้ย
อืม <laughs> อ่า อืม
ผมชื่อสควอตอะครับ
อืม พี่ปั๊บทำอะไรในศูนย์บริการของพี่ปั๊บบ้างครับ
เอ่อตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะครอบทั้งหมดแล้วเป็น Service Center ทั้งหมดตรวจเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเอ่อของเหลวตรวจเช็คช่วงล่างเครื่องยนต์ความพร้อมออกต่างจังหวัดเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางผมทำทุกรุ่นครับผมทุกรุ่นทุกแบบ
อืม ครับ ทุกรุ่นทุกแบบยันซูเปอร์คาร์เลย
ใช่ครับในส่วนของ Car Detailing ผมก็จะเป็นพวก Car Wash นะครับส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการเคลือบแก้วในส่วนของ
ครับ อืม
Modify
ครับ
ทั่วๆไปก็จะมีโจทย์ลูกค้าเนี่ยวางเครื่อง
ครับ
K-swap เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทั่วๆไปเพิ่มแรงม้าตกแต่ง
ครับ
Modify อะไรพวกนี้ทำได้หมดต่อมาก็เป็น Restore และ Restore ก็จะเป็นทุกอย่างที่จะต้องให้คล้ายกับแคตตาล็อกมากที่สุด
จริงๆการ restore ใช้ budget เยอะไหมพี่ เราเรียกว่า ดี ซี ทู คันหนึ่งแล้วกัน
อ่าครับผม
ขับมาพี่ปั๊บเนี่ย แล้วผมบอกว่าผมไม่รู้ว่ามันแต่งอะไรมาผมผมบอกว่าผมอยาก
ครับ
restore รถคันนี้พี่ปั๊บว่าใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่
ผมตั้งบัตรทิ้งไว้เลยว่าประมาณ ห้าแสน up
อืม
การ restore มันไม่มันไม่ง่ายเพราะว่าหนึ่งเลยคือรถเก่า
ไม่ง่าย
เก้าสิบ เนาะเราลื้อออกมาทีไอ้นั่นผุไอ้นี่พัง
เข้าใจครับ
คิ้วขอบยางแตกอะไรเงี้ยครับซึ่ง restore ในความหมายคือทุกอย่างจะต้อง rebuild กลับมาให้เป็นใหม่มากที่สุด
เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอรถ restore แล้วอยู่ในตลาดแล้วก็บอก restore by Squad นะครับ ก็ก็ซื้อเลยดีกว่านะฮะ
<laughs> รีบซื้อฮะ <laughs> ไม่ขาดทุนแน่นอนนะ
ไม่กัน โอเค ก็ไหนๆวันนี้ซุปมาที่นี่แล้วเนี่ยก็อยากให้พี่ปั๊บลองพาเดินเที่ยวไปดูแบบเขาเรียกว่าโอ้พี่ปั๊บหน่อยแล้วพอดีผมเห็นรถ
ครับผม
เอส สองพัน พี่ปั๊บจอดอยู่ด้วย
ครับผม
น่าสนใจมากอยากให้พี่ปั๊บพาไปดูข้างล่างหน่อยได้ไหมครับได้โอเคเดี๋ยวเราไปเที่ยวอู่ของพี่ปั๊บกันดีกว่านะครับได้ครับพี่ครับ
อ๋อได้ ได้ครับได้ครับ โอเคได้ครับผม
อันนี้คือเป็น Service Area ของพี่ปั๊บเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็อันนี้คือเบื้องต้นในส่วนของ Service Area ก็คือจะเป็นในส่วนของ
ครับ
Quick Service ดีกว่านะครับจะเป็น Quick Service ในช่วงของ
อ่าครับ
สองสาม ช่องตรงนี้ใช่ห้องนู้นจะมีลิฟต์อยู่ครับผม
ครับด้วย อ๋อ
แล้วก็ทางด้านหลังเนี้ยอันนี้ก็คือจะเป็นรถที่เป็น
ครับ
Modify ตรงด้านนี้นะครับ Modify แล้วก็ Restore ทั้งหลาย
สามคันนี้คือรถของพี่ปั๊บเองปะผมเห็นโลโก้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับอี เค เก้า สองคันแล้วก็ เอส สองพัน หนึ่งคันตรงนี้
อย่าง เอส สองพัน อย่างเงี้ยพี่ปั๊บเดี๋ยวนี้ผมเห็นว่าราคามันโหดร้ายมากใช่ไหมพี่
ครับ สูงมากเออใช่ใช่
อันนี้พี่ได้มานานไหมครับเนี่ยคันนี้
สักพักแล้วครับประมาณ สี่ห้า ปีได้ครับครับ
คันนี้ทำอะไรไปบ้างครับพี่ปั๊บ
ทุกอย่างไส้เต็มแล้วก็ restore มาแล้วด้วย แต่ก็ยังไม่เรียบร้อยดีเดี๋ยวอาจจะต้องรีใหม่อีกรอบนึงเพราะว่ายกเครื่องบ่อยไปหน่อย
โอ้โห คันไหนของพี่ปั๊บขับบ่อยสุด
อี เค เก้า คันนี้ที่จะออกงานบ่อยบ่อยสุดครับ
ใช้ daily ป่ะครับรถพวกนี้
Daily ได้ครับ
daily ได้ด้วยเหรอครับ
Daily ได้เลย แอร์เย็นเพียงพอครับคันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ ม้าครับ
สองร้อยเจ็ดสิบ เอ็น เอ
ใช่ครับ เอ็น เอ ครับ
โอ้โห ผมว่าเดี๋ยวเราเดินลงไปดูรถแข่งที่พี่ปั๊บใช้แข่งปัจจุบันดีกว่าเป็นคัน
ได้ครับ
Brio ใช่ไหมฮะได้ครับพี่ปั๊บพาเดินไปหน่อยครับ
ใช่เลย ครับผม
ทำไมพี่ปั๊บถึงเลือกมาขับเป็น Brio ล่ะครับ
ผมเองรู้สึกว่าการเริ่มต้นรถแข่งที่อยู่ในกฎเกณฑ์และอยู่ในรายการเนี่ยมันน่าจะประหยัดที่สุด
ครับ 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 ประหยัด อืม เข้าใจครับอ่า
<laughs> ถูกไหมเออมันจะประหยัดที่สุด เพราะว่าคือหนึ่งเลยเรา
อืม
แข่งรถมากับรุ่น car club
ครับ
รุ่นต่างๆที่เราแบบ modify เครื่องยนต์อะไรต่ออะไรมา
ครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นค่อนข้างเป็น challenge ที่แบบ production อ่ะเออทุกอย่างเครื่องยนต์เดิม
ครับอืมเข้าใจครับ
แล้วก็ช่วงล่างก็ต้องเดิมมีมีเปลี่ยนโช้คได้เล็กน้อย
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่คนขับกับการ setting ละ point หลักเลยนะ
ครับ
พัฒนาลูกน้อง
เพราะว่าทีม service ที่ไปสนามที่มาทำ quick service อยู่เนี่ย ก็เป็นทีมงานที่พี่ปั๊บเอาไป service รถแข่ง
ถูกต้องรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเเราเอามาพัฒนาในโชว์รูมของเรา
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เอามาพัฒนาให้กับลูกค้าด้วย เราเลยมองว่าเออสิ่งพวกนี้คือน่าจะเป็นดึงจุดเด่นของเราอะให้กับลูกค้าติด
ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกทำรถแข่ง circuit เนี่ยมันก็ต้องใช้ skill นะครับขั้นขั้นสูงนิดนึง
ครับ
และยิ่งเขาได้มีโอกาสไปสัมผัส
ใช่
เขาก็สามารถที่จะเอามา implement กับงาน
ถูกต้องครับ
เพื่อให้แบบลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุดกลับไปโหเยี่ยมเลยครับพี่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
สุดท้ายเนี่ยซุปอยากให้พี่ปั๊บฝากผลงานติดตามพี่ปั๊บหน่อยนะครับ
โอเค
ทางแฟนๆนะครับว่าติดตามพี่ปั๊บได้ทางไหน
โอเคครับ
ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทีมแข่ง
ครับผม
ผลงานพี่ปั๊บหรือ
ครับผม
อู่ Squad ของพี่ปั๊บหรืองานที่พี่ปั๊บมีนะครับ
โอเค มันมันรู้สึกว่ามันเยอะเหมือนกันนะ
มันเยอะก็อย่างแรกเลยที่คุยกับพี่ปั๊บพี่ปั๊บทำทั้งโอ้โหทั้งอ่า
ครับ
Squad ทำทั้งทีมแข่งมีทั้งรู้สึกว่ามีงานอีเวนต์ด้วยก็คือเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ อีเวนต์ด้วยใช่ครับ
Honda Face ซึ่งวันนี้ Honda Face ก็ go inter ไปแล้วไปต่างประเทศไปแล้ว
ใช่ครับ
ยังไงฝากรวมๆเลยแล้วกันพี่ปั๊บนะครับ
เอาฝากฝากรวมๆแล้วกันครับผมก็ Squad Service Center แล้วกันครับผมก็ร้านของปั๊บเองนะครับก็เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับผมแล้วก็ในส่วนของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียสามารถดูได้ทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
YouTube
ครับ
Squad Channel นะครับผมแล้วก็ Facebook TikTok ครับผม Instagram ร้านของปั๊บเองก็ตั้งอยู่ถนนจตุโชติใกล้กับเขตสายไหมนะครับผมใกล้กับวัชรพลนะครับก็ไปมาสะดวกในส่วนของทีมแข่งครับผมก็ปั๊บเองครับได้แข่งเบอร์แปดสิบเจ็ดนะครับในรายการของ
ครับ
พี ที นะครับในรุ่นของสยามอีโคเชียร์กันด้วยแล้วกันนะครับผมก็ในปีนี้ก็ตอนนี้อยู่หัวเหมือนกันนะ
ครับ โอเค อ่ะอยู่หัวหัวหัวเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ เดี๋ยวมีรถแข่งมาเพิ่มด้วยในอีเวนต์สอง
อ่าใช่ใช่ครับผมก็ฝากฝากในทีมของอ่า Honda บางเขนนะครับผม
ครับ
แล้วก็ and Nexzter นะครับ by Squad Racing Team อีกหนึ่งงานก็จะเป็นอีเวนต์นะครับผม
ครับ
ในปีนี้เอ่อเราจะจัดอีเวนต์ เอช เอฟ ที เอช หรือ Honda Face นั่นเองนะครับสองที่นะครับผมในที่ต่างประเทศ
ครับ ครับ
ก็คือมาเลเซียในช่วง
ครับ
เดือนตุลา
ครับ
นะครับผมก็เราจะยกโมเดลของ Honda Face ในไทยเนี่ยไปอยู่ที่มาเล
ครับ อืม
นะครับผมจัดที่มาเลที่ หนึ่ง งานนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยในส่วนของเอ่อสิ้นปีนะครับปีนี้เราจัดที่
ครับ
A-Speed
อืมครับ
นะครับผมเขาใหญ่ครับผมอันนี้ไปรับลมหนาวที่นู่นกัน
ต้องขอบคุณพี่ปั๊บมากวันนี้ที่สละเวลามาคุยกับเรานะครับ
ได้ครับเช่นกันครับ
ก็สำหรับ The Drivers Talk นะครับใน weekend นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ และเดี๋ยวใน weekend ต่อไปเนี่ยเราจะพาไปพบกับนักแข่งในรายการนะครับ และจะเป็นท่านใดติดตามชมกันนะครับ